ผู้ชายแบบไหนที่ไม่ควรให้โอกาสนะคะ ก็จริงๆแล้วมันสามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ เพราะว่ามีคำถามถามมาว่า เอ๊ะ ถ้าเขากลับมาให้วางตัวยังไง ให้ทำใจยังไงนะคะ กับคนแบบนี้ คราวนี้เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลขอแยกประเภทแบบนี้นะคะ ประเภทที่หนึ่งค่ะ เราไม่ควรให้โอกาสเลยก็คือคนเจ้าชู้นะคะ อาจารย์เปิ้ลเห็นผู้หญิงบ่นมาเยอะ แล้วก็มีผู้ชายบ่นเหมือนกันว่ามีแฟนเจ้าชู้นะคะ คือเจ้าชู้เนี่ยมันเป็นเรื่องของรสนิยม เจ้าชู้เป็นเรื่องของ ดี เอ็น เอ เจ้าชู้เป็นเรื่องของลักษณะนิสัยของคนคนนั้น ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนนิสัยเขาไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนคนแค่นั้นเอง ถ้าเราได้กลิ่นได้เขาอยู่แล้วว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้เนี่ย ความเจ้าชู้ก็คือมันเป็นลักษณะของเขาอะ ถ้าเราจะเอาคนนี้เราจะต้องรับให้ได้อะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรารับไม่ได้เราต้องเปลี่ยนคนค่ะ คุณต้องยอมรับความจริงตรงนี้ว่า ถ้าคนเจ้าชู้มาขอโอกาสคุณเนี่ย คุณจะต้องตัดสินใจว่าเออบางครั้งเราอยากต้องจะได้คนที่เราไม่ต้องระแวงตลอดเวลาเนาะ ในเมื่อเราเรียนรู้แล้วว่าเขามีความเจ้าชู้เนี่ยเราก็ต้องตัดเขาออกนะคะ ต่อมาสองค่ะ คนที่ชอบไถเงินค่ะ คนที่ชอบเอ่อจะเรียกว่าไถเงินก็ไม่ถูกหรอก ต้องเรียกว่ามีภาวะพึ่งพาค่อนข้างสูงนะ อาจารย์เปิ้ลเคยเจอนะคะ คืออาจารย์ไม่ได้ตั้งใจจะเปย์หรอก เหมือนว่าความที่ว่าอาจารย์เปิ้ลเป็นคนใจดีอะเนาะ เอ่อค่าค่าน้ำมันรถก็ออก ค่ากินก็ออก ค่าอะไรก็ออก ออก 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 ออกหมดเลย แล้วเขาก็เคยตัวนะคะ เหมือนว่าทุกอย่างในชีวิตเขาน่ะ คือต้องเป็นเราจ่าย แต่จริงๆอาจารย์เปิ้ลไม่ได้แบบลุ่มหลงนะ ก็คือแบบว่าเราเป็นคนใจดี อันนี้คือผู้ชายเอาเปรียบ ผู้ชายชอบไถนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วผู้ชายจะมีสภาวะที่พึ่งได้ เราต้องพึ่งพาเขาได้ แล้วก็บางครั้งเขาอาจจะต้องให้เราบ้าง หรือไม่ก็จ่ายกันครึ่งๆนะคะ พอนี้มาถึงวันนึงเนี่ย พอเรารู้ตัวว่า เฮ้ย มันเหมือนเรา เรา เราโดนล้ำเส้นอย่างเงี้ย พออาจารย์เปิ้ลแข็งขืนขึ้นมา ก็สามารถกลับมา take balance ได้นะ แต่อาจารย์เปิ้ลมารู้ทีหลังว่าเขาเป็นคนที่ชอบเอาเปรียบแล้วก็ขี้งกด้วยค่ะ อาจารย์เปิ้ลก็เลยต้องตัดทิ้งค่ะ เพราะว่าอาจารย์เปิ้ลให้โอกาสสองครั้งแล้วก็ต้องตัดทิ้ง พอตัดทิ้งแล้วสบายมาก หลังจากนั้นมาอาจารย์เปิ้ลก็ไม่เจอคนประเภทนี้อีกเลยนะคะ เพราะว่าเรารู้เรื่องเรื่องของความใจดีแล้วว่าเราต้องมี limit นะคะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นของผู้หญิงที่จ่ายให้ผู้ชายอาจารย์เปิ้ลว่าน่าจะมาจากเคสลักษณะเนี้ย คือแบบมีน้ำใจไง เออให้ก่อนให้ก่อนอะไรเงี้ย จนในที่สุดนะเขาเคยตัว เขาคิดว่าทุกอย่างเราต้องจ่ายหมดนะคะ ซึ่งผู้ชายลักษณะเนี้ยไม่น่าคบเลยค่ะ ความหล่อของผู้ชายเนี่ยบางทีไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาส่วนสูงเท่าไหร่ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาผิวพรรณดีไหม หรือว่าเขาต้องหล่อหรือเปล่า ความหล่อของผู้ชายคือมาจากภาวะของผู้นำ เขานำเราได้ไหม ถ้ามาแบมือขอเงินตลอดเวลาเงี้ย อาจารย์ว่าเขาอาจจะนำไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเป็นตาด้วยนะ แล้วนอกจากมีภาวะผู้นำแล้วที่ทำให้เขาหล่อเนี่ย เขาจะต้องพึ่ง พึ่งได้ด้วย เราต้องพึ่งพาเขาได้บ้างอะ หิ้วข้าวหิ้วของไม่สบายนะคะ ดูแลกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเนี่ยชอบพึ่งพาเรามากเกินไป แล้วก็ชอบไถเงินชอบขอยืมเงินชอบอะไรเงี้ย ถ้าคนคนนี้กลับมาขอโอกาสคุณอีก ก็แสดงว่าคุณจะเสียโอกาสที่คุณจะได้มองหาคนใหม่ๆนะ อันนี้ให้ระวังให้ดีนะ อาจารย์เปิ้ลเห็นผู้หญิงหลายคนน่ะ จมปักอยู่กับผู้ชายแบบนี้เยอะมาก ก็จนกว่าจะหมดบุญหมดกรรมไปแล้วค่ะ อาจารย์ว่าอาจารย์เปิ้ลให้เกียรติกันเป็นทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นอีกคนนึงที่ไม่น่าที่จะให้โอกาสเลยคือผู้ชายที่ชอบพึ่งพาหรือว่าชอบไถเงินคุณค่ะ สาม ผู้ชายที่ชอบใช้กำลัง ทำลายข้าวของ อันนี้อาจารย์ก็เห็นผู้หญิงทำนะ ผู้หญิงก็ไม่ควรทำนะคะ ตรงนี้แย่มาก ไม่ควรทำ คือไม่ควรแตะต้องกัน ไม่ควรทำลายข้าวของ ไม่ควรทำลายร่างกาย แล้วถึงเวลาดีกัน เออดีกันนะ ไม่เป็นไรนะ ถึงเวลาก็ดีมากไม่ได้ค่ะ วันนึงคุณอาจจะตายคาบ้านเลยนะคะ แล้วคุณจะไม่รู้ตัวว่าคุณเป็นข่าวหน้าหนึ่ง เพราะว่าถูกคุณถูกฆาตกรรมไปแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรักตัวเองค่ะ เนื้อตัวคุณจะไม่ได้ให้ใครมาตีมามาด่าหรือว่ามาทำร้ายนะคะ ถ้าเขาแตะต้องคุณนิดนึงเนี่ยให้คุณมีเซนส์เลยว่าถ้าคนเคยทำแล้วเขาจะทำอีกนะ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ชอบลงไม้ลงมือทำลายข้าวของมาขอโอกาสคุณ อันนี้อาจจะไม่คิดว่าตัดเลยค่ะนะคะต่อมาข้อที่สี่เป็นคนปากเสีย หยาบคาย ด้อยค่า ไม่ให้โอกาสเราเนี่ยได้งูหัวเลย เวลาที่เราอยู่คนแบบนี้เราจะค่อยๆหมดกำลังใจไปเรื่อย อันนี้ก็มีคนมาถามกันว่าทำไงดีอาจารย์เปิ้ลมีลูกด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยอาจารย์เปิ้ลก็แนะนำให้ถอย ถอยยังไงดีเอ่อยังกินเงินอยู่เขา คุณต้องเริ่มต้นทำงานไง คุณต้องหาเงินซื้อรองเท้าส้นสูงเองอ่ะ คุณจะมาปล่อยให้คนนี้มากินวิญญาณ คุณมากินชีวิตคุณเพียงเพราะเขาหาเงินมาให้คุณเหรอในเมื่อเราก็มีมือมีเท้าเราหาเงินได้ คุณผู้หญิงหาเงินเก่ง เราต้องต้องเกิดมารวยค่ะ ผู้หญิงอย่าหยุดรวย ผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอคนที่หยาบคายด่าทอด้อยค่าต้องถอยค่ะ ต้องตัดไม่ให้โอกาสนะ สุดท้ายข้อที่ห้าผู้ชายที่ไม่มีจิตสำนึก ไม่มีสามัญสำนึกทำผิดแล้วไม่รู้จักยอมรับผิดทำผิดแล้วคิดว่ายังไปได้ต่อทำร้ายจิตใจคุณแล้วทำเฉย ไม่ต้องการที่จะแก้ปัญหา หายตัวเป็นเดือนแล้วมีความรับผิดชอบทำเหมือนว่าทุกอย่างที่เขาทำคุณจะต้องรับได้ อันนี้คือคนที่ไม่มีจิตสำนึกนะคะ ถ้าคุณอนุญาตคนแบบนี้เข้ามา ชีวิตเราพังแน่นอน เพราะฉะนั้นลองทบทวนดูนะคะว่าคุณกำลังเจอคนที่มาขอโอกาสคุณเนี่ยแย่ๆอย่างนี้หรือเปล่า ตั้งแต่เรื่องอะไรคะ ตั้งแต่เรื่องแรกๆเลยอะนะคะ เรื่องการขอเงินขอทอง เรื่องของการที่เขาไม่มีความมั่นคงทางอารมณ์คุณต้องเป็นคนเลือกชีวิตคุณนะคะ ส่วนใครต้องการความจริงจังกับความรักมากกว่านี้ อาจารย์เปิ้ลมี สิบเจ็ด วิธีตกหลุมรักรอบที่ล้าน มาเรียนรู้เพื่อเสริมพลังและดึงดูดคนที่ใช่กันดีกว่าค่ะ และอีกอย่างนะ เวลาที่เราเจอประสบการณ์แย่ๆ มันดีนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม มันจะทำให้เรารู้ว่ารักที่ใช่เป็นยังไง คนที่ใช่เป็นยังไง แล้วเราทำให้เราเลือกคนที่ใช่ได้จริงๆนะคะ คุณจะเจอคนที่หล่อ เท่ smart เป็นผู้นำ พึ่งพาได้ คนแบบนี้ไม่มีอยู่แล้ว ไม่จริง คุณน่ะหลับหูหลับตา welcome ความรักนิดนึงค่ะ รักแท้ไม่จริง ขอบคุณตัวเองทุกวันเช้าค่ำ ขอบคุณนะ ฉันมีคนรักที่แสนดีและอุ่นเรียบร้อยแล้ว พูดทุกวัน อินทุกวัน เดี๋ยวมาแน่นอน ดึงดูดมาแน่นอน ยิ่งถ้าได้มาเรียนคอร์สมินิคอร์สของอาจารย์เปิ้ลแล้วเนี่ย รับรองว่าดึงดูดความรักได้เร็วขึ้นนะคะ ท้ายนี้อาจารย์เปิ้ลอวยพรขอให้คุณผู้หญิงทุกคนโชคดีและมีความสุขนะคะ รักแท้มีจริง คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นนะคะ คุณมีค่าพอค่ะ